รวยล้น ส่อง 3 นางเอกดัง เป็นทายาทนักธุรกิจรายใหญ่ระดับประเทศ ความรวยไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆ อย่างพวกดาราหรือซุปตาร์หลายๆ คนในวงการบันเทิงที่มีพื้นฐานครอบครัวดีอยู่แล้ว และอยากลองหาประสบการณ์ในวงการบันเทิง ก็เรียกได้ว่าการแสดงคืองานอดิเรกของพวกเขา และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานในวงการ ดาราที่มีพื้นฐานบ้านรวยอยู่แล้วก็กลับไปทำธุรกิจของที่บ้านได้สบายๆเลย มี 3 นักแสดงสาวที่มีพื้นฐานครอบครัวร่ำรวย มีคุณพ่อเป็นถึงระดับผู้บริหารบริษัทใหญ่โตระดับประเทศ เรียกได้ว่าพวกเธอนั้นเติบโตและเกิดมากองเงินกองทองเลยก็ว่าได้ 1. ลีมินจอง พ่อของลีมินจอง เป็น CEO ของบริษัทโฆษณาใหญ่ในเกาหลีใต้ 2. ฮันนี่ลี พ่อของฮันนี่ลี เป็นข้าราชการระดับสูงของ NIS ในขณะที่แม่ของเธอเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยสตรีอีฮวา 3. ซูยอง Girls'Generation ปู่ของชเวซูยอง เป็นเจ้าของบริษัทสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่